ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ repeater ของค่าย Xiaomi นะครับผม นี่ ตัวนี้เป็น XIAOMI WiFi Range Extender AX1500 นะครับ แล้วก็ช่องแลนเป็นกิกะบิตด้วยนะ ผมติดตั้งเสร็จแล้ว ผมต่อแลนเข้าคอมพิวเตอร์นะครับผม เดี๋ยวลองไปดูว่าผม test speed ได้เท่าไหร่นะ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นตัวแก้จุดอับสัญญาณ Wi-Fi ที่ดีมากนะครับ ตัวนี้สามารถ repeat สัญญาณ 5G ได้และเน็ตมาเต็ม แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 6 ด้วยนะครับ ปล่อยได้ทั้ง 2G แล้วก็ 5G แล้วก็สามารถ repeat สัญญาณ 5G ได้ repeat สัญญาณ 2G ได้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบแลนที่เป็น gigabit port มาด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดู นี่ผม test speed ในคอมพิวเตอร์ นี่นะครับผม test speed ในคอมพิวเตอร์ ผมต่อแลนตรงเข้าคอมเลยนะ ผมต่อแลนตรงเข้าคอมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test speed ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เน็ตบ้านผม 400/400 นะครับ เดี๋ยวดูนะ มันจะดาวน์โหลดเท่าไหร่นะครับ ดาวน์โหลด 389 นะ แล้วก็อัปโหลดเท่าไหร่ 342 นะครับ ค่าดาวน์โหลด ค่าอัปโหลดดีมากนะครับผม เป็นอุปกรณ์ขยายสัญญาณ Wi-Fi ที่ดีมากนะครับ ตัวนี้แก้จุดอับ Wi-Fi บ้านได้ work มากๆ แล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับผม ใครสนใจสั่งซื้อนะ อุปกรณ์ตัวนี้ราคาไม่ถึงพัน แล้วก็ใช้ดีมาก repeat สัญญาณได้ดีมากนะครับผม พอร์ตแลนเป็นกิกะบิตด้วยนะ ใครที่กำลังหาอุปกรณ์ขยายสัญญาณ Wi-Fi อยู่ ตัวนี้ work มากนะครับผม ของค่าย Xiaomi นะ AX1500 นะครับ gigabit port รองรับ Wi-Fi 6 นะครับ repeat ได้ทั้ง 2G แล้วก็ 5G ตัวนี้นิ่งแล้วก็เสถียรมากนะครับผม โอเค ใครสนใจสั่งซื้อนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ